สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนใน Facebook ด้วยนะคะ วันนี้พบกับปิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกเล่าถึงความประทับใจของการใช้สินค้าของ สโนไวท์ บายเฟิร์น นะคะ 3 ตัวด้วยกัน ตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้ จะเป็นสบู่ AHA 80% บวก Alpha Arbutin Pineapple Soap by สบู่นะคะ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือ Gluta Over White by Oxoda นะคะ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็น SW by Fern หรือว่าอกอึม Snow White by Fern นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวสินค้าตัวแรกกันเลยค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ สมมติว่า ถ้าเรามีเวลาในการอาบน้ำเยอะเนี่ย เราทิ้งไว้สักประมาณ 3-5 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ผลที่ได้มันก็จะเห็นชัดกว่าการที่ฟอกแป๊บเดียวแล้วก็ล้างออกนะคะ แต่วันนี้รีวิววิธีการใช้ขออนุญาต ล้างออกเลยแล้วกันเนาะ แตกต่างไหมคะ ด้านที่ฟอกก็จะใสๆขึ้นมาเนาะ ส่วนด้านที่ไม่ฟอกคือด้านขวามือก็จะ คล้ำนิดนึง ก็จะเป็นลักษณะ
Wow!
โอเค นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงขอตัวไปอาบน้ำชำระร่างกายด้วยสบู่ Pineapple Soap ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในรีวิวหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนไปอาบน้ำนะคะ เราก็มารีวิวสินค้าอีก2ตัวที่เหลือกันดีกว่านะคะ2ตัวที่เหลือตัวแรกก็คือเป็นตัวนี้นะคะ Gluta Over White by Oxoda นะคะ ตัวนี้คุณสมบัติของมันก็คือจะชัดเจนในเรื่องของช่วยชะลอเกี่ยวกับรอยเหี่ยวย่นของผิวพรรณนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณกระจ่างใสเนียนนุ่มนะคะ ช่วยลดรอยกระจุดด่างดำให้จางลงได้นะคะ แถมยัง ถูกกฎหมายมีอย.ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เลขที่อย.คือ 24 จะเป็นตรงนี้นะคะ 2420535-1-006 นะคะ ตัวนี้ถูกต้องนะคะ 100% แล้วก็ปลอดภัยสามารถรับประทานได้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแผงแบบนี้ โอเค จะมี 3 แผงนะคะ แผงละ 10 เม็ด ส่วนที่แหว่งๆไปนี่ก็คือกินไปแล้วนะคะ ปกติก็คือเวลาทานตัวกลูต้าตัวนี้นะคะ ปิ่นจะทานควบคู่กันกับวิตามินซี จะเป็นตัวนี้ แบบไหนก็ได้นะคะ ของใครที่ถ้ามีวิตามินซีเป็นของไบโอซีหรือว่าเป็นของแบ็กมอร์ยังไง อะไรยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ก็จะทานเป็น วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม 1 เม็ดกับกลูต้า 2 เม็ดนะคะ โอเค ทานให้ดูเลย สำหรับตัวนี้นะคะ ปกติด้านหลังกล่องเนี่ยจะเขียนว่ารับประทานครั้งละ 1 เม็ดนะคะ ต่อวัน แต่พอดีเป็นคนที่ อยากขาวเร็ว ขอกินเยอะกว่าปกติอีก 1 เม็ด ซึ่งไม่มีอันตรายนะคะ สามารถทานได้ รวมกันก็จะเป็น 3 เม็ดอย่างนี้นะคะ ว้ายร่วง โอเค เป็น 3 เม็ดอย่างนี้นะคะ โอเคเห็นเนาะ ส่วน ปกติก็คือจะทานในส่วนของตัวนี้ไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้จะไม่ทานให้ดูนะ เพราะว่ากล่องนี้เหลือกล่องสุดท้ายต้องส่งให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือเป็นตัวอกอึมสโนไวท์บายเฟิร์น โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็คือการทานเคล็ดลับของการทานกลูต้าของปิ่นนะคะ จะทานในช่วงของท้องว่าง เพราะว่าจะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าปกตินะคะ ส่วน ตัวนี้ Snow White by Fern นะคะ พูดถึงเรื่องความประทับใจก็คือ เราจะกินตัวนี้มาตลอดนะคะ ก็คือว่าเวลานั้นมันจะช่วยในเรื่อง ของ หน้าอกนะคะ ก็คือหน้าอกยกกระชับเต่งตึงนะคะ ไม่หย่อนย้อยหย่อนยานนะคะ แล้วก็ในช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ขออนุญาตฝาก ผลิตภัณฑ์ 3 ตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ถ้าสนใจยังไงสั่งมาได้เลยนะคะ ที่ปิ่นนะคะ ID Facebook นะคะ จะเป็นปิ่นมณีปิ่น หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ 0804900799 นะคะ สั่งกันมาเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ